สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
หนึ่งขอนะงวดนี้ใครอยากได้สามตัวตรงด้วยกัน ใครอยากได้โชคได้ลาภด้วยกันหนึ่งขอแค่ว่าถ้าใครถูกหรือว่าได้แนวทางไปแล้วเลขเข้า ก็เราไปวัดจุฬามณีแล้วก็จับได้ตัวนี้เหมือนกัน ใช่ปะล่ะ เออ ขอ เอาเหรอ ขอแค่ว่าเลขเข้าถ้าเลขเข้าหนึ่งขอเก้าบาทให้หนึ่งไหมคะหนึ่งหนึ่งขอเก้าบาทให้หนึ่งไหมคะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยคนดูอะรัฐบาลไทยงวดนี้เข้าหนึ่งขอเก้าบาทให้หนึ่งไหมคะหนึ่งจะนำเงินไปซื้อที่ดินถวายวัดปัจจัยส่วนที่เหลือหนึ่งออกเอง ปัจจัยส่วนที่เหลือหนึ่งออกเอง สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คนดูใครอยากได้รัฐบาลไทยสามตัวตรงหางเดียวเม็ดเดียวจิ้มเข้าไปเพจที่หนึ่งปักหมุดเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง หนึ่งจะโพสต์ให้ที่เพจนี้ หนึ่งจะโพสต์ให้ที่เพจนี้ ใครอยากได้แนวทาง รอบนี้เป็นรอบที่หนึ่งมั่นใจ ถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจมาก มั่นใจมากๆว่างวดนี้รัฐบาลไทยเลขหนึ่งจะเข้า แล้วเลขที่หนึ่งจะให้ต่อไปเนี้ยเป็นเลขที่หนึ่งเนี่ยไปวัดจุฬามณี ก็ได้เลขนี้มาหนึ่งไปกราบปู่อือลือหนึ่งก็ได้เลขนี้มาอีกเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งไม่เคยปล่อยที่ไหนไม่เคยให้ที่ไหน หนึ่งจะให้ที่หน้าเพจ ที่หนึ่งปักหมุดอยู่คือเพจแม่น้ำหนึ่งเต็งหนึ่งใครเข้ามาแล้วกดติดตามได้เลยกดติดตามเดี๋ยวหนึ่งไลฟ์สดจบหนึ่งโพสต์ให้เลยนะคะแล้วถ้ารัฐบาลไทยงวดนี้ออกหนึ่งไม่ขออะไรหนึ่งขอเก้าบาท ร่วมกันซื้อที่ดินถวายวัด ร่วมกันซื้อที่ดินถวายวัด จะเข้าสองตัวสามตัวหนึ่งไม่รู้ว่าหนึ่งขอแค่เก้าบาทพี่จะถูกกี่หมื่นกี่แสนหนูไม่รู้ว่าหนูขอแค่เก้าบาทหนึ่งเอาแค่นี้จริงๆแล้วเงินหนึ่งไม่ได้เอาเข้าตัวเองแต่หนึ่งเอาเงินเข้าวัดเพื่อซื้อที่ดินถวายวัดทนุบำรุงศาสนาต่อไป นะคะ งวดนี้ขอให้ถูกสามตัวตรงสองตัวบนสองตัวล่างหนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งอยากมาเล่าประสบการณ์หนึ่งไปกราบปู่อือลือมาหนึ่งไปวัดจุฬามณีมา หนึ่งอยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าหนึ่งได้เจอกับอะไรบ้าง แล้วหนึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เราขนลุกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นสิ่งที่หนึ่งศรัทธาและ สิ่งที่หนึ่งศรัทธาหนึ่งมองว่าไม่ได้ทำร้ายใคร ฮะ ใคร ในกลุ่มเหรอ บริษัท สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คนดู เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปแนวทางรัฐบาลไทย ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาขอ หนึ่งหมื่นสองพัน คนได้ไหมคะขอ หนึ่งหมื่นสองพัน คนได้ไหมหนึ่งจะให้แคปแนวทางรัฐบาลไทย หรือจะให้หนึ่งโพสเดี๋ยวหนึ่งโพสดีกว่าหนึ่งโพสให้ที่เพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งที่หนึ่งปักหมุดใครไลฟ์สดจบไปรอที่เพจนั้นเลย แล้วเราได้ทำบุญใหญ่แน่นอนซื้อที่ดินถวายวัด ซื้อที่ดินถวายวัดซื้อที่ดิน สร้างมูลนิธิ ร่วมบุญกันการสร้างมูลนิธิคุณได้ช่วยเหลือหลายชีวิตมากๆเลยหนึ่งกำลังจะทำมูลนิธิกับหลวงพ่อสมัยซึ่งการที่ทำสิ่งที่ทำแบบนี้คนลำบากยากไร้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีจะกินเขาได้มาพึ่งพาอาศัยสถานที่ตรงนี้บังค่ะ หนึ่งบอกเลยแล้วคนที่ทำบุญกับ กับมูลนิธิเนี่ยชีวิตไม่มีคำว่าตกทุกข์ได้ยากไม่มีคำว่าอดอยากต้องใช้คำนี้เลย อ่ะ สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยสามตัวตรงหางเดียวเม็ดเดียวเน้นๆหนึ่งได้เลขตัวเดียวกันเลยสามที่แล้วหนึ่งก็อยากจะบอกว่าหากเลขเข้าขออย่างเดียวขอแค่เก้าบาท ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด ซื้อที่ดินสร้างมูลนิธิถวายวัด ร่วมบุญกันขอแค่เก้าบาทแค่นี้ไม่เอามากกว่านี้ ใครที่อยากทำมากกว่านี้แล้วแต่จิตศรัทธาแต่ขอห้าขอแค่ขอเก้าบาทในการที่จะสร้างบุญในครั้งนี้เสริมเขาเรียกว่า
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เขาเรียกว่าอะไรนะทนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะคะอ่ะ สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คน ใครยังไม่ได้กดติดตามรีบไปกดถูกใจเพจที่หนึ่งปักหมุดเลยค่ะเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง ใครยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กดถูกใจเพจไปกดติดตามไปกดถูกใจเพจที่หนึ่งปักหมุดเลยเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง งวดนี้รัฐบาลไทยได้เฮงได้ปังกันทุกคนแน่นอนหนึ่ง confirm หนึ่งกล้า confirm เลยว่างวดนี้รัฐบาลไทยได้เฮงได้ปังกันแน่นอน หนึ่งบอกเลย หนึ่งบอกเลยเพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่มั่นใจมากๆนะคะเป็นงวดที่มั่นใจแบบมั่นใจมากๆเลย เอ่อ หนึ่งเนี่ย เดี๋ยว หลังจากที่รัฐบาลไทยออกเนี่ยหนึ่งก็จะโพสต์เลขบัญชี ให้ทุกคนร่วมกันซื้อที่ดินถวายวัดเนาะถวายวัดเพื่อสร้างเป็นมูลนิธิ ทุกคนก็โอนเก้าบาทใครที่ถูกเยอะถูกสามตัวตรงหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านจะทำมากกว่านั้นยินดีมากๆร่วมสร้างบุญสร้างบารมีไปด้วยกันให้เฮงให้ปังให้มีกินมีใช้ให้ร่ำรวยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ มีเงินใช้ไม่ขาดสายไม่ขาดมือไม่มีคำว่าอดไม่มีคำว่าอยากคิดสมคิดสิ่งใดอยากได้สิ่งใดสมดังปรารถนา หนึ่งมั่นใจเลยว่างวดนี้ได้ถวายได้ได้ซื้อที่ดินถวายวัดแน่เลยได้ซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อสมัยแน่นอนเลยหนึ่งมั่นใจมากๆเลย เพราะว่า โอ้ อยากจะเล่ามันติดที่ปากมันยังเล่าไม่ได้อยากเล่ามากๆเลย มันยังติดที่ปากอยู่มันยังเล่าไม่ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยคนดูใครอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยสามตัวตรง เม็ดเดียวหางเดียว บางคนยังไม่รู้เอ้ยอีหนึ่งมันให้เลขอะไรวะมันเลขคือมันปล่อยออกมาหลายอันแท้อันนู้นก็ให้อันนี้ก็ให้อันนั้นก็ให้ของจริงของแท้เดี๋ยวให้แคปวันนี้ค่ะหนึ่งไลฟ์สดวันนี้คือวันที่ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลาสี่ทุ่มยี่สิบนาทีไลฟ์อยู่ที่เพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คนดูถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คนหนึ่งให้แคปหน้าจอรัฐบาลไทยเลยค่ะ หลายคนถามรัฐบาลไทยงวดนี้น้ำหนึ่งให้อะไรหนึ่งยังไม่ได้บอกหนึ่งยังไม่ได้ปล่อยหนึ่งยังไม่ได้ให้เดี๋ยวหนึ่งให้เลยในไลฟ์นี้เดี๋ยวหนึ่งให้แคปหน้าจอในไลฟ์เลยหนึ่งยังไม่ได้มาไลฟ์สดแจกสักทีรอบนี้แหละรอแคปได้เลย รอแคปได้เลยค่ะ เฮ้ย ไปเลือกลอตเตอรี่ก่อนสามสิบใบ อีกสองร้อยคนอีกสองร้อยคน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คนดู หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คนดูใครอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยสามตัวตรงเม็ดเดียวหางเดียว รัฐบาลไทยสามตัวตรงเม็ดเดียวหางเดียวจิ้มเข้าไปเพจที่หนึ่งปักหมุด จิ้มเข้าไปเพจที่หนึ่งปักหมุดเดี๋ยวหนึ่งโพสต์ให้ นะคะเดี๋ยวหนึ่งให้แคปในไลฟ์ด้วยนะคะว่างวดนี้หนึ่งปล่อยเลขอะไรไปหนึ่งให้เลขอะไรไปวะกูจะซื้อลอตเตอรี่ถูกไหม กูจะหาซื้อได้ไหมมึงให้เลขอะไรกูยังไม่รู้เลยอ้าวเดี๋ยวรอเลยค่ะ เดี๋ยวรอเลยสีมงคลงวดนี้คือสีม่วง สีมงคลงวดนี้คือสีม่วงอ่ะพร้อมแคปนะคะทุกคนค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย คนดู ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งที่หนึ่งปักหมุดเอาไว้ด้วย ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งที่หนึ่งกดถูกใจที่หนึ่งปักหมุดเอาไว้ให้ด้วยนะคะเพราะว่าใครที่อยากได้เลขนะคะใครที่ถามว่าหนึ่งไปกราบปู่อือลือมาหนึ่งไปกราบปู่อือลือมาหนึ่งไปเอ่อ ไปว่าไปวัดจุฬามณีมาหนึ่งได้เลขอะไรมาหนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งได้เลขมาแล้วรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งให้ตัวนี้นะปล่อยไปแล้วนะคะหลายคนไปเจอของปลอมเข้ามาดูของจริงก่อนจ้ะ หลายคนไปเจอเพจปลอมเข้าไปเจอของปลอมนะคะเข้ามาดูของจริงก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าหนึ่งทำไมให้เยอะจังหลายหางจัง หนึ่งไม่ได้เป็นคนให้เลขหลายหางแต่ว่าหนึ่งอยากให้คนที่ติดตามได้เลขจริงๆแนวทางจริงๆที่เราให้ที่เราปล่อยไป นะคะอยากให้ได้เลขจริงๆให้เจอเลขจริงๆที่เราให้ไปที่เราปล่อยไปเพราะว่าถ้าแม่ไปดูเลขจากเพจปลอมเนี่ย น่าจะน่าจะแบบซื้อหมดเยอะอยู่นะแม่เพราะว่าเพจปลอมก็ลงเลขปลอมลงไปเรื่อยเจออัน เพจปลอมปลอมเพจปลอมเพจหนึ่งก็ลงเลขหนึ่งเพจปลอมเพจหนึ่งก็ลงติดตามเข้าไปเลยใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยค่ะเพราะว่าหนึ่งจะไลฟ์เพจเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งตลอดต่อจากนี้ ต่อจากนี้จะไลฟ์เพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งตลอดนะคะ ในกลุ่มหนึ่งลงให้แล้วนะคะแต่ว่าเลขที่ได้จากวัดจุฬามณีรอก่อนนะคะ รอก่อนนะคะ